เอาแล้วครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับผมวิดีโอนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาเล่นรถไฟ Train Sim World ภาคที่ 4 นะครับเราอยู่กับดีเซลรางนะครับคุณผู้ชมครับรถด่วนพิเศษนะครับตอนนี้รอหลีกอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ ผมต่อจากวิดีโอที่แล้วนะครับที่เราทำขบวนมานะวันนี้มา4ตู้นะครับดีเซลรางมีเครื่องทุกเครื่องนะครับมีเครื่องทุกตู้มีเครื่องทุกคันเลยนะครับ มา4คันนะวันนี้ เดี๋ยวพาเดินดูภายในนะครับคุณผู้ชม วิดีโอที่แล้วเราไม่ได้เดินดูอันนี้ห้องขับนะอันนี้ท้ายนะครับท้ายขบวน เดี๋ยวพาเดินดูนะครับมีถังขยะให้ด้วยนะครับตรงนี้โอ้โห นี่เป็นประตูนะครับนี่ครับโหห้องโดยสารโล่งเลยครับโอ้โหมี 2-3 ท่านนะคุณผู้ชม ไปไหนนะนางไปไหนนะพี่โอ้โห เดินนางเดินอันนี้ก็เป็นที่นั่งสำหรับ เขาเรียกว่าจักรยานนะมีที่จอดจักรยานด้วยนะไม่น่าเชื่อว่าสปรินเตอร์จะมีที่จอดจักรยานด้วยนะครับ เนี่ยมีห้องน้ำก็น่าจะ ตรงไหนวะ เอานี่อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับชายหญิงเข้าด้วยกันนะครับแต่ว่าในเกมเราเปิดไม่ได้นะครับ ห้ามอะไรวะ ห้ามเคาะห้ามทุบเหรอ ใช่ปะไม่รู้เหมือนกันอันนี้เส้นทางนะครับ โอ้ทางอะไรเยอะแยะจังวะ อันนี้เราผ่านมาตู้ที่สองนะครับอันนี้จะเป็นตู้ที่ หัวรถนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็น ห้องขับนะครับนี่ห้องขับ มีเปิดวีดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินไปนะครับคุณผู้ชมครับ เหมือนกันนะครับทุกอย่างเหมือนกันนะครับทีนี้นะครับผม โดยพิเศษครับวันนี้นะครับผมผู้โดยสารเยอะกันเลยทีเดียวสมมุติว่ามันเยอะนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่ก็จะมีแอร์เหมือนกันนะครับแต่ว่าตรงนี้มันเป็นประตูแอร์มันออกได้ไงเขาก็ทำประตูตรงนี้ไว้ ให้ภายในห้องโดยสารมันเย็นตลอดเวลานะครับนี่เป็นไง เนี่ยครับโอ้โหนี่ครับเราสามารถนั่งได้ด้วยนะโหนั่งตรงนี้โล่งเลยอ่ะตรงนี้มีที่นี่เป็นเหมือนแบบว่าโต๊ะอะไรวะเป็นเหมือนโต๊ะอะไรก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชม โอเคครับตอนนี้เรารอหลีกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นหัวขบวนแล้วเนี่ยคุณผู้ชม หัวขบวนแล้วนะครับเราก็จะมาขับตรงนี้นะครับ โอเค ไป นะครับผมคุณผู้ชมผมลืมปิดประตู ไปแล้วครับเดี๋ยวเดินทางต่อนะครับผมเดินทางกันต่อเลย โอเคประตูยังไม่ปิดเลยนะเห็นไหมน่ะโอ้โหนู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะคุณผู้ชมเห็นปะน่ะ นั่นน่ะประตูคันที่สองน่ะยังไม่ปิดเลยน่ะ ปิดแล้วพี่ไม่ปิดช้าชิบหาย ประตูเป็นอะไรก็ไม่รู้รถคันนี้ ไปครับผม โอเครถก็เคลื่อนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ ไปครับเดี๋ยวเราเข้าประแจอีกนะครับ เข้าประแจเข้าประแจ เดี๋ยวตรงนี้เราจะทำเวลาคืนได้ไหมไม่น่าคืนได้หรอก ถ้าไม่มีทางตรงให้อัดยาวๆจริงๆอ่ะนะครับผมเพราะว่าทางเส้นนี้นี่คือแบบ รถช้านะครับผม นะครับ เข้าประแจ ช่วย นี่เห็นไหม รถเลี้ยวเข้านะครับ ออกแล้วครับออกแล้วเป็นชานต่ำนะคุณผู้ชม ปื๊บไปเลยไปเลย โอ้โหดูประแจเลย มีเสียงแต๊กแต๊กเลยนะครับเวลาเราโยก control นะครับ นะครับผม เส้นนี้ทางตัดเยอะครับคุณผู้ชมต้องระวังนะครับเราต้องระวัง ตรงนี้มีทางตัดที่หนึ่งนะครับ แหมไม่มีเครื่องกั้นนะคุณผู้ชม นี่ครับไปครับไปมีแต่หญ้าอะไรตรงนี้เห็นไหม หญ้าล้วนๆล่ะ ภูเขานะครับเราวิ่งบนเขานะครับตอนนี้ นี่ครับวิ่งบนภูเขาเลยครับคุณผู้ชมครับแต่หน้าแล้งครับโอ้โหใบไม้น้อยหน่อยนะครับ อันนี้เขากันหินถล่มมั้งเนี่ย ไปครับผมเดี๋ยวตัดนะตัด อันนี้ก็ไม่มีอะไรวิ่งผ่านป่าเฉยๆนะครับโอเคตัดอันนี้ทางตรงยาวนะครับแล้วก็จะออกจาก <coughs> ป่านะครับ มีทางตรงนี้ที่ทางตรงยาวๆนะครับ ผมอยากได้ทางแบบนี้นะ ไกลๆซะเหลือเกินเนี่ย โอ้โห ผ่อนแล้วนะครับคุณผู้ชม โอ้ โอ้เสียงดังมากเลย เอาเฮ้ยมึงเข้าประแจได้ยังไงเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวตกรางปะเนี่ย ไม่ตก <laughs> เข้าประแจเฉยผมก็นึกว่าตรง วิ่งเป็นร้อยเลย มันไม่ให้จอดนะแต่มันให้เข้าประแจ ไม่เป็นไรช่างมัน ไม่ตกรางก็ดีไป ดูดิโคตรเร็วอะโอ้โห ไม่ให้เข้าประแจได้ไงวะ มันให้เข้าประแจได้ยังไงอะ ทางเส้นนี้โค้งเยอะมากนะครับแต่อันนี้ต้องผ่อนนะครับคุณผู้ชมไปเร็วไม่ได้นะครับ ผมเคยขับรถในเกมนี้นะครับ รถไฟในเกมนี้นะผมขับรถความเร็วสูงนะครับตกรางนะผมเคยขับตกรางครั้งหนึ่งนะครับ ตกรางแบบกระเด็นหูกระเด็นไปโคตรไกลอ่ะตกรางเลยนะอันนั้นเป็นแต่ว่าอันนั้นมันเป็นรถไฟความเร็วสูง มันจะไม่เหมือนไอ้นี่ไอ้รถไอ้นี่ขับแบบเร็วขนาดไหนก็ไม่ตกนะครับ แต่ความเร็วสูงก็ตก ผมวิ่งประมาณ300กว่าตอนนั้นอ่ะโอ้หักโค้งตกเลยนะครับ เบรกไม่ทัน หักโค้งตกเลย เราคือด่วนพิเศษนะครับ อันนี้ไปอยู่รถนะไม่จอดครับเมื่อกี้ก็เป็นสถานีนะแต่ว่ามันให้เข้าทางหลีกทำไมก่อน ไม่มีหลีกนะครับแต่ให้เข้าทางหลีกนะครับโอ้โหงงชิบหายเลย ผมก็อัดมาซะเต็มที่ไม่ได้เบรกเลย ไปครับป้า จื้อไปไปไป เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนเวรแล้วนะครับคุณผู้ชมก็เราก็เดินทางมาโอ้หลายชั่วโมงแล้วนะ มา3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย ไปครับมาโค้งซ้ายไอ้โค้งขวาโค้งขวา โค้งขวาครับโค้งขวา วิวทุ่งนาครับวิวทุ่งนานี่เลยครับวิวทุ่งนาโหสุดยอดเลยไหมคุณผู้ชมอันนี้จะเข้าสถานีนะครับ นี่เราต้องดูหางปลาตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมพลาดไปหน่อยนะครับ <laughs> เนี่ยผมคือ มันเราไม่ได้จอดไงโอ้โห มันไม่มีหลีกไงคุณผู้ชม มันไม่มีหลีกไงแต่ว่ามันให้เข้าทางหลีก โคตรโล่งอ่ะ ถ้าหน้าฝนนี่โอ้โหต้นไม้เต็มเลยนะแถวเนี้ย ไปนี่มีเครื่องกั้นนะครับ ไม่ได้จอดนะครับผมไม่ได้จอด โอ้โค้ง โอ้โหโคตรโล่งอ่ะคุณผู้ชมดูดิ โล่งมากแล้วอันนี้มันจะเป็นเสมอระดับนะครับ ทางรถไฟเสมอพื้น อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับมันโค้งมองไม่เห็น ข้างบนนี้ก็จะเป็นทาง เขาเรียกว่าเป็นทางใหญ่อ่ะคุณผู้ชม นี่เห็นไหมเป็นทางสี่เลนเลยนะครับไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะ ทางสี่เลนนู้นมาตั้งแต่นู่นเลยนะเป็นทางหลักเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางแยกนะครับคุณผู้ชม เป็นทางที่เราผ่านมานะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นทางแบบเข้าในเมืองเข้าในหมู่บ้านนะครับ ก็วิ่งไปตามทางรถไฟนี่แหละเส้นนี้ถนนเส้นนี้ อันนี้เราจะเข้าหมู่บ้านเลยนะคุณผู้ชม นี่คือรถไฟวิ่งผ่านหมู่บ้านเลยอ่ะ คิดดูด่วนพิเศษวิ่งผ่านหมู่บ้านอ่ะ เนี่ยเห็นไหมหมู่บ้านเลยเนี่ย วิ่งกลางหมู่บ้านเลยนะครับ ดูดิ วิ่งแบบกลางหมู่บ้านเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดอ่ะ ดูอ่ะออกจากหมู่บ้านแล้วครับเนี่ยวิ่งกลางหมู่บ้านเลยนะครับ ข้อต่อแบบเยอะมากเลยว่ะ ไป ทางตัดแม่งก็เยอะนะครับคุณผู้ชม อะไรใช้หวีดเล็กบ้างหวีดแหลมบ้างหวีดแหลม หวีดเสียงสูงอ่ะ แต่มันไม่ค่อยได้ยินครับ โอเคอันนี้มันต้องไหลยาวๆครับคุณผู้ชมมันทางโค้งนะครับ ไหนเห็นไหมไอ ทางรถยนต์อ่ะคุณผู้ชมที่เราข้ามมาเมื่อกี้ที่เราลอดมาเมื่อกี้ไปโผล่ตรงนั้นแหละ นะครับ ทางรถยนต์นะครับ โอ้ ไปเรื่อยๆครับเราจะเปลี่ยนเวรแล้วคุณผู้ชม ดูดิ อันนี้เป็นทางเสมอระดับเลยเนี่ย นี่เป็นทางไอ้สองเลนนะทางเลนสวนที่เราผ่านมาเมื่อกี้น่ะคุณผู้ชมนี่แหละมาตรงนี้แหละ ริมทางรถไฟเลย วิ่งตัดผ่านหมู่บ้านนะครับนี่ครับ อันนี้รถไฟก็จะตัดมุมเหมือนกัน ก็ถนนเส้นนั้นก็จะไปเมืองเดียวกันนั่นแหละ นะผมที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ไปเข้าเมืองเดียวกันแหละ แต่เขาไปนู้นเขาวิ่งเข้าในเมืองนะครับแต่เรา วิ่งรอบเมืองนะครับ เราวิ่งนอกเมือง นะครับผม เนี่ยครับเราวิ่งนอกเมืองนู้นโอ้โหเป็นทุ่งนาเลยนะครับ จะเปลี่ยนเวรแล้วคุณผู้ชม ไหนวะนู่นนู่นเห็นไหมเห็นเลยรถวิ่งไหมนั่นแหละถนนน่ะ นะครับผม ก็จะเข้าในเมืองเหมือนกันนะครับ นู่นเนี่ยเมืองที่เราจะเข้าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเวรตรงนี้นะครับคุณผู้ชม เข้าประแจนะครับ ไปครับไป เพิ่ง14 นาทีอยู่เลย นู่นทางเขานู่นอยู่นู่นแต่ก็มีทางแยกมาเหมือนกัน ของเราก็จะเลี้ยวไปนู่นเลยนะครับออกไปนู่นเลย เข้าประแจ โอ้โหนี่ครับเครื่องกั้นปิดแล้วนะครับ เป็นแบบว่าเป็นแยกใหญ่เลยอ่ะคุณผู้ชม นี่ครับ ไปแล้วไปแล้ว โอเคครับแค่ ถ้าเราจอดเราต้องเปิดประตูปะ ไม่ต้องเปิดเหรอ ถ้าเราตรงไปเลยอะ ไม่ปกติเราจะเฮ้ยเดี๋ยวผมพาตรงไปเลยคุณผู้ชม อ๋อมันตรงไม่ได้นี่หว่า เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อตรงไม่ได้ตรงไม่ได้มันให้เลี้ยวบังคับเลี้ยว นี่ไงเห็นไหมประแจบังคับเลี้ยวอ่ะ เลี้ยวไปก็ไม่ได้นะเลี้ยวไปก็เป็นแดงนะครับ ปื๊บเบรก โอเค เปลี่ยนเวรครับผม เราต้องเปิดประตูนะครับ โอ้ตรงนี้พอดีเลย นี่ครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับก็มาเปลี่ยนเวรเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ เราก็ มาถึง สถานีนะครับ นะเราก็จะเปลี่ยนเวรนะครับตรงนี้อันนี้ก็มา4ตู้นะครับ วันนี้มา4ตู้เรียบร้อยครับผม นี่ครับจอดตรงนี้เลย โอ้4ตู้ก็ยาวเหมือนกันเนาะยาวมาถึงนี่เลยวันนี้ขับรถดีเซลรางครับเดี๋ยววิดีโอหน้าจะพาคุณผู้ชมไปขับรถจากขนส่งตู้คอนเทนเนอร์นะครับนะเดี๋ยวพาไปขนส่ง เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับยาวๆไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมในวิดีโอหน้านะครับ โอเคก็อันนี้ก็ไปไหนไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่า มันปิดแล้วนะครับคุณผู้ชม ไปไหนไม่ได้เลยโอ้ มันออกถ้าออกไปนี่ก็แดงนะครับเดี๋ยวผมพาไป ออกไปนี่ก็แดงนะครับ โอเคเดี๋ยวยืนขับก็ได้ไป เนี่ยครับเดี๋ยวมันจะเลี้ยวเนาะมันจะเลี้ยวนะครับ เสียงผมว่าเสียงมันเบาจริงนะ รถเคลื่อนแล้วครับ จือมันเคลื่อนดีมากเลยมันค่อยๆเคลื่อนไปนะครับ นี่ผ่านป้ายนี้ผ่านป้ายนี้เห็นไหมไม่ใช่นี่หว่า ตรงไหนวะตรงไหนมันแดงวะ นี่ไงนี่ไงเอาไม่ใช่แดงนี่หว่า ไปได้เหรอ เฮ้ยไปได้คุณผู้ชมไปได้ไปได้ไปได้ เดี๋ยวผมพาไป ปื้อมันจะออกนี่ใช่ไหม อ๋อไอ้บ้าโอ้โหมันเข้านี่มันไม่ได้เข้ารางประธาน มันไม่ได้เข้ารางประธานนะครับ มันไม่ได้เข้ารางประธานมันออกเส้นหลักไม่ได้ มันเหมือนเข้าไปจอดในโรงรถจักรอ่ะเดี๋ยวเราถอยมาจอดรางนี้ได้ปะ อ๋อนี่ถึงปลายทางเหรอ เอาอันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะเอา ข้ามไหมเอาไม่ข้ามวะ อันนี้โอเค เราก็จะมาจอดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองถอยเข้ามารางนี้ดูนะ นี่เป็นไง <laughs> เดี๋ยวพาคุณผู้ชมถอยเข้ามารางนี้ ไหนบอกว่าเปลี่ยนเวรวะอันนี้มัน อันนี้นี่ว่ะ โอ้เดี๋ยว ไม่ถึงว่ะคุณผู้ชม ต้องตัดรถหรือเปล่าคุณผู้ชม โอ้รางสั้นเกินว่ะ เดี๋ยวผมไปตัดรถก่อนนะไม่รู้จะตัดได้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวผมไปตัดรถก่อนแล้วกันนะ ไหนวะท้ายมันถึงไหนวะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูดิ ถึงประแจมั้งอ๋อถึง ผมไม่แน่ใจว่าตัดรถได้หรือเปล่านะ แต่รถจักรมันตัดได้อ๋อรถดีเซลรางตัดไม่ได้ รถจักรตัดไม่ได้นะครับ แม่มันไปต่อไม่ได้แล้วดิลูกพี่ ไปต่อไม่ได้แล้ว โอเค มัน4ตู้ไงถ้ามา2ตู้ได้นะครับผู้ชม ตรงถ้าตรงมานี่มันก็ไม่เข้ามันก็ไม่เข้าอันนี้ อ๋อ เออว่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อนี่ไงมันไปได้อยู่นี่ไงคุณผู้ชมมันไปได้อยู่นี่ไง อ๋อมันไปได้อยู่อ๋อ โอเคนี่ไงมันไปรางนี้ได้อยู่โอ้แล้วผมจะลงมาเดินทำไมวะเนี่ยผม ว่าจะมาตัดตู้ มันไปได้อยู่นะครับ โอเคโอ้เราจะถอยเลยเหรอ เราจะถอยเลยเหรอ นะ อันนี้ครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้ทำขบวนแล้วคุณผู้ชมถึงปลายทางแล้วนะครับ แต่เราจะเอารถไปจอดไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะดับเครื่องนะครับคุณผู้ชม อันนี้เมื่อกี้ผมพูดผิดเนาะ โอเค ใส่เกียร์ถอยตัวนี้นะครับ นี่เกียร์ถอย ไปละ รถถอยแล้วนะครับผู้ชม <laughs> เห็นไหม รถมันจะเข้ารางนี้นะครับนี่มารางนี้มารางเดิมแหละเพราะว่ารถเรายาว แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะไปรางไหนเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะไปรางไหนวะมันจะไปรางไหนอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย ปึ๊บมันจะมารางไหนวะ อ๋อทำไมมันไม่เร็วเลยวะอ๋อ อ๋อมันจะมารางนี้มันจะมารางนี้โอเคอ๋อรางนี้ก็ได้รางนี้ก็เก็บได้เก็บรถจักรได้เหมือนกัน นี่ไง ตามจริงเราต้องไอ้นี่นะต้องสลับข้างนะคุณผู้ชม อันนี้เราถอยเลยตามจริงเราต้องสลับข้างมาจอดแต่ว่าไม่ต้องสลับก็ได้ เนี่ยรางนี้ก็จอดได้เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเราจะดับเครื่องนะครับ นี่ โอเคเราถอยนะครับคุณผู้ชม โอ้เรามองไม่เห็นเลยว่าต้องใช้วอนะครับต้องมีวอบอกนะครับนี่เราจะมาจอดรางนี้นะครับ ต้องใช้วอบอกจริงๆอ่ะมันมองไม่เห็นเลย เราขับอยู่ตรงนี้นะเราขับอยู่ห้องนี้นะที่ตอนนี้นะ โอเค ไม่รู้ถึงไหนแล้วบ้างเนี่ย มันมองไม่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะชนเรา เอาเบรก ผมกดในคีย์บอร์ดเอานะครับคุณผู้ชม เบาเบาเบา โอเคเบรกหยุด โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผม เรียบร้อยครับดับเครื่องโอเค ดับไฟนะครับ ให้เรียบร้อย ปิด สวิตช์ตัวนี้ให้เรียบร้อยปิดกุญแจให้เรียบร้อยแล้วก็ stop ครับผม รถดับเรียบร้อยนะครับ นี่รถดับเรียบร้อยฟังใหม่ดิ ฟังใหม่ไม่ได้แล้วสตาร์ทยังไงไม่รู้ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับรถดับไปแล้วเรียบร้อยครับก็โอเคครับก็ส่งเวรนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคโอ้โหประตูล็อกเรียบร้อยแล้วครับเราต้องลงข้างหน้าอย่างเดียวนะครับผู้ชม ไป รถดับเรียบร้อยครับผมโอเคครับผมก็มาส่งเวรนะครับ <laughs> เจอกันใหม่ครับคุณผู้ชมวิดีโอหน้าแล้วกันนะอ๋อเราปิดไม่ได้นี่หว่า โอเคผมมาจอดเอารถดีเซลรางมาจอดไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวออกน่าจะพรุ่งนี้นะครับผม เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้เป็นรางประธานนะครับ <laughs> รางประธาน โอเคครับผมนี่ครับมาจอดเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเอากลับอีกนะครับไม่น่าจะถึงพรุ่งนี้หรอกประมาณช่วงเที่ยงบ่ายๆนี่แหละนะครับผมเขาก็จะเดี๋ยวมีเวรต่อไปมารับนะครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าสวัสดีครับ โอ้จอดตรงนี้เลย